เจ้าไก่เก้า ครับเดี๋ยวต่อไปจะเป็นการประกอบพิธีนะครับเซ่นไหว้โดยคณะองค์กรการกุศลต่างๆนะครับเรียนเชิญบุตรหลานบุตรชายบุตรสาวนะครับหญิงอยู่ด้านซ้ายชายอยู่ด้านขวาคุณหมวยวชิรสกุล ประธานโรงเจพุทธเมตตาธรรมสถานแสนสุขสมบูรณ์ตลาดบางบ่อให้เกียรติเข้าร่วมในพิธีขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ลำดับที่หกขอกราบเรียนเชิญคุณเกษมสิริบุญประธานโรงเจตลาดบ้านหมู่ให้เกียรติเข้าร่วมในพิธีครับ ลำดับ
มันก็มีกระเช้าผลไม้ สามร้อยสี่สิบสี่
ลำดับที่เก้าขอกราบเรียนเชิญท่านนายกทวียาตาพงศ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าทองหลางให้เกียรติเข้าร่วมในพิธี
กระเช้า ตะกร้า
หลุยโก้สามโพ เจ้าไก่เก้า เจ้าป่วยอินจือเก้า หารตัทวุโธ ประธานมูลนิธิโรจนสมบูรณ์ธรรมสถานให้เกียรติเป็นประธานในพิธีขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ อีซกยงเชียงบักเหลียวผู้โอชิวปาเซียหมันกิมอยู่อีตัวตัวจู้สิมกิมเหลงซิงแซ อุ่ยป่วยจีบักเหลียวหู้บางค่ากุยฉีเจียงสิมหุยเม้งซิงแซอุ่ยป่วยจีบักเหลียวหู้โอชิวปาเซียสิมคงจือหลี่สิมหุยแก้ซิงแซอุ่ยป่วยจีบักเหลียวหู้บางบ่อฉีกัวอาหมวยหนึ่งซื้ออุ่ยป่วยจีสี่อุ่ยป่วยจีเจียเกียงเจี้ยเดียวเกียงเจี้ยขอกราบเรียนเชิญคุณกิมเหล่งแซ่ซิมประธานอาวุโสตรวจจู้โรงเจตลาดบ้านหมู่ท่านนายกสิริชัยเผ่าบรรจงนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบางคล้ คุณปุ๋ยแก้แซ่ซิมผู้แทน คณะกรรมการศาลเจ้าตระกูลซิมคุณหมวยวชิรสกุลประธานโรงเจพุทธเมตตาธรรมสถานแสงสุขสมบูรณ์ตลาดบางบ่อ ให้เกียรติเป็นรองประธานในพิธีขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ กีซกยงเชีย ปักเหลียวหูชิวปาเซีย บั่นกิมอยู่อีตัวหลีสื่อเจี้ยง สิมไฉเหลงซิงแซ ปักเหลียวหู บางค้ากั้งไทจื้อหยางกงเปี่ยวโมอิ่วสิงซิงแซ ปักเหลียวหูซิมกงจืออีสิมจิงคุ้นซิงแซ ปักเหลียวหูอบตท่าทองหลางท่านนายกทวียาตะพงสีอุยป่วยจีเจียกหลงเชี่ยจีโอยกหลงเชี่ยและขอกราบเรียนเชิญคุณเกษมสิริกุลประธานโรงเจตลาดบ้านหมู่คุณดำรงมหาศักดิ์สวัสดิ์คณะกรรมการบริหารศาลเจ้าไทจือหยางกงคลองบางค้าคุณจิงคุ้นแซ่ซิมผู้แทนอาวุโสโรงศาลเจ้าตระกูลซิม ท่านนายกทวียาตะพงศ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าทองหลางทั้งสี่ท่านด้วยความเคารพครับ กีซกยงเชียโจวยกุ้ยปิงชิงเฮงเชียงอิ่วอุยอือจีและขอกราบเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับร่วมประกอบพิธีเซ่นไหว้ร้อยวันนะครับเรียนเชิญบริเวณด้านในเลยนะครับที่อยู่ด้านหน้าก็ขอความกรุณายืนขึ้นนะครับด้วยความเคารพครับ เรียนเชิญด้านในเลยนะครับเรียนเชิญเลยนะครับ เดินเข้ามาด้านในเลยนะครับผม เรียนเชิญด้านในเลยนะครับ จ่ายเสียงเยีย สามเสียงเฮีย สามเสียงเฮียส่งธูปให้กับรองประธานในพิธีไหว้ด้วยธูปเป็นครั้งที่สาม ครบแล้วทั้งสามครั้งพอดี เตี้ยงฉีหัวเส้นไหว้ด้วยดอกไม้สด เตี้ยงเตี่ยเม เตี้ยงจวงอาหาม